สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงคะปีนี้ไม่ใช่ปีแรกใช่ไหมเป็นปีแรกป่ะที่เรามาร่วมงาน Kazz Award
ปีแรกเลยครับ
ปีแรกเลยครับ
ปีแรกเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
โอ้โฮ ตื่นเต้นมากครับ เคยเห็นแค่ถ้วยรางวัลที่ ที่บริษัทครับ
ที่ได้ไป
ใช่ ใช่ครับ ของพี่ ๆ แบบสวยมากครับ
ปีนี้ได้มาเดินปีแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ แล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆสำหรับแบบศิลปินนักแสดงแล้วก็รู้สึกว่าทาง KAZZ เนี่ยเขาก็มอบรางวัลหลากหลายสาขาเนาะทำให้เราได้เจอแบบพี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบหลายคนเลยเหมือนกันนะครับ
อา
แล้วเสียงกรี๊ดต้อนรับพวกเราก็คือไม่เบาเลยเหมือนกันเออ
ใช่
ขอบคุณครับ
<chuckles> ขอบคุณมากๆเลยครับแฟนๆก็มีแฟนๆมารอต้อนรับพวกเราเหมือนกันแบบรุ่นพี่เราด้วยเนาะแบบว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจดีครับ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ใช่เราเนอะกวาดไปทั้งเน็ตเจมเนาะนุชเอ่อบริษัทใช่ป่ะแล้วก็มีพี่เน็ตประกาศไปอีกเป็นยังไง
ครับ
ครับ
บ้างเออ
ก็ อ่า เอา เอาล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับ
เราเพราะเรามาคนมอบอ่ะเมื่อกี้
เป็นคนประกาศเป็นคนประกาศครับ
ใช่ น้ำปิงเป็นคนประกาศเลยครับ
ประกาศเออเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ ก็รู้สึกตกใจมาก ๆ ครับ <chuckles> ไม่ว่า ไม่คิดว่าจะเป็นคนใกล้ตัวขนาดนี้ครับ เอ่อ ตอนอยู่บนเวทีก็ดี ดีใจกับพี่เน็ตด้วยครับ ครับ ก็ เอ่อ อย่าพูดถึงพี่เน็ตแล้วกันครับ เพราะ เพราะว่าน่าจะ น่าจะสมกับรางวัลเนาะ เพราะว่าพี่เน็ตเป็นคนที่มี passion แบบการทำงานเยอะมาก แล้วก็เก่งด้วย พี่เน็ตเป็นคนเก่งครับ แล้วก็ใจดีด้วย
อวยกันอยู่เนี่ยนะ
นะครับ
ไม่ไอดอลเขา idol เขา
เอออยู่แถวเนี้ย idol ผมครับ
ไอดอลเลยอ่าอะไรว่าไงบ้าง
ครับ ครับ
น้ำปิงก็รู้สึกดีใจกับพี่เน็ตนะครับรวมถึงแบบว่าทุกๆรางวัลเลยที่ได้ประกาศไปในวันนี้รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยสมควรที่จะได้รับรางวัลมากๆแล้วก็คิดว่าคงเป็นขวัญกำลังใจที่ดีมากๆแล้วสำหรับทุกๆคนก็รู้สึกว่า KAZZ จัดงานได้แบบดีมากๆปีนี้เป็นปีที่ครบรอบสิบแปดด้วยก็รู้สึกว่าอยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็อยากให้อยู่ต่อไปแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราสองคนรู้สึกว่ามางานนี้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจไปเยอะเลยอยากขึ้นไปบนเวทีเหมือนกันแบบ
อา
อยากขึ้นไปทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ทำอะไรทำอะไรดี
ไปรับรางวัล
ครับ อา อยากไปหมดเลยครับ
อยากทำทุกอย่างเลย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทั้ง เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากรับรางวัลด้วย แล้วก็ไป ไปโชว์ด้วยครับ
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงดูมันดิ <laughs> แล้วนึงตกใจครับก็
ถ้าเพลงค่ายเดียวก็คือ
ใช่ใช่
โอ้โฮ กระ กระหึ่มมาก <chuckles>
<laughs> ไม่รู้สึกว่าเอ่อทำให้เราได้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างเพราะว่าเหมือนตอนที่เรานั่งอยู่ข้างล่างเนอะเราก็คุยกันว่าเนี่ยเนี่ยถ้าพี่เก่งขึ้นไปพี่เก่งจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็มีแบบคิดคิดไว้
ครับ ครับ ครับ
อ๋อจริงเหรอเออดีแต่จริงๆแล้วคือการที่แบบว่าเรามาอย่างนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นเนาะ
ครับ
จริงๆอยากทำอยู่แล้วครับแต่พอมางานนี้รู้สึกยิ่งอยากทำให้ดีขึ้นไปอีก
อายิ่งมี passion เยอะขึ้น
ใช่ใช่
เพราะว่ารางวัลก็คือเหมือนเป็นแบบว่าสิ่งตอบแทน
อุ๊ยพี่ทอม
ครับ
กับที่เราทำ
ครับ
อ่ะเมื่อวานเราไปงาน showcase นุนิวปลื้มใจ
อ๋อ
ครับผม
อย่างพี่เก่งเนี่ยเป็นนักร้องด้วยเหมือนกันร้องเพลง
ครับ อย่างเอ่ออย่างที่บอกว่าคือเก่งอะไม่ไม่ค่อยได้ได้ชมนิวแบบ ต่อหน้าหรือว่าผ่านสื่ออะไรแต่แต่เก่งอะชอบเสียงนิวครับชอบเสียงนิวมากๆเวลานิวแบบขึ้นขึ้น head tone หรือแบบเสียงหลบอะมันมันดีมากมันดีมากๆเลยครับใช่แล้วก็ ผมคิดว่าเพลงขึ้นใจเป็นเพลงที่ ที่เหมาะกับนิวมากๆแบบแล้วผมรอเพลงเศร้า มานานมากเพราะอยากให้นิวร้องเพลงเศร้ามันรู้สึกว่าเสียงนิวมันกินใจครับใช่ๆแล้วก็ อยากอยากให้ให้น้องขึ้นใจแบบ ประสบผลสำเร็จแบบเยอะๆเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นิวด้วย
ใช่ครับ ก็เมื่อวานก็มีหลาย ๆ คนเนาะในค่ายไปแสดงความยินดี แล้วก็ไปร่วม support นิวนะครับ ก็ดีใจกับซิงเกิลที่ สาม ของนิวมาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละนี่แหละคือการ comeback คืออย่างยิ่งใหญ่ของนิวคือเป็นเพลงที่เป็นสไตล์นิวมาก
นี่แหละนี่แหละ ครับ
ๆ เลยเนาะทำให้เราหวนคิดถึงเพลงที่ทำให้เรารู้จักนิว อย่างเพลงรักแท้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นแบบเพลงช้า
ครับผม
เพลงเศร้า แล้วก็มีความ Asian คือใส่เครื่องดนตรีที่เป็นพวกเครื่องสายอะไรเงี้ยเข้าไป
อา
ซึ่งรู้สึกว่า ทำใช่ใช่ใช่
อุ๊ยรู้รู้ลึกนะเนี่ย
รู้ลึกรู้ลึกติดตามติดตาม
โอ้โฮ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ signature อีกอย่างหนึ่งของนิวเหมือนกันบวกกับแบบท่อนที่มันใช้เสียงหลบใช้ลมเยอะๆอะไรเงี้ยคือนิวทำได้ดีอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ยังคงประทับใจเราอยู่เสมอมาก็รู้สึกว่าเก่งมาก
นะฟังเราร้องไห้ไหมน้ำตาคลอไหม
เราไม่ได้ร้องที่งานพี่เก่งร้องเหรอ
ผม รอบแรกที่ผมฟังอะยังไม่ร้องครับตอนตอนผมมานั่งฟังคนเดียวผมผมน้ำตาซึมเลย แบบ
อ่ะเศร้าเหรอครับ
อ่าแอร์เย็นนะอะไรเนี่ย
<laughs>
เศร้าครับเพราะว่า เอ่อขึ้นใจเป็นเพลงที่รู้สึกว่ามัน relate กับ กับตัวทุกคนได้ง่ายมากๆแล้วก็ บางคำมันเป็นคำที่แบบฟังแล้วเข้าใจง่ายสามารถย่อยง่ายแล้วก็ ด้วยด้วย inner ของนิวด้วยแล้วนิวเป็นคนที่แบบเนื้อเสียงแบบ สื่อสาร inner ดีอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบ
นี่เขาอินจริงนะ
อินจริงอินจริง
ผมผมฟังฟังทุกเพลงของดูมันดิครับ
คือผมยืนยันให้ได้เลยว่าฟังเพราะว่าตอนนั่งแต่งหน้ากันอยู่เนี่ยในตอนที่น้ำปิงแต่งหน้าอยู่พี่เก่งก็เปิดเพลงขึ้นใจให้น้ำปิงฟังด้วยรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเปิดขึ้นใจฟังกันจริงๆแบบ
ครับ
จริง
เก่งนี่ก็คือเป็นสายไปแบบว่าดูคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคุณเนี่ย
ดูเหมือนกันครับเดี๋ยวเก่งขอฝากเพลงพี่ทอมได้ไหมครับ
ๆ
พี่พี่ทอมกำลังพูกำลังร้องอยู่ก็
ถูกต้องถูกต้อง
ฝากมิสเตอร์ซีพี่ทอมด้วยครับพี่ทอมกำลังร้องอยู่ครับที่ทุกคนได้ยินก็อยากจะบอกว่ามิสเตอร์ซีก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ที่ดีมากๆเพราะว่า
จริงครับ
พี่ทอมให้เก่งฟังตั้งแต่ก่อนก่อนออกออกเพลงแล้วแล้วแบบพี่ทอมรู้สึกว่าพี่ทอมทุ่มเทกับ กับการเป็นศิลปินมากๆแล้วก็อยากอยากให้พี่ทอมแบบประสบผลสำเร็จมากๆครับ
ทอมมี่เป็นคนร้องเพลงแบบเพราะมากตั้งแต่แบบตั้งแต่เพลงแรกๆ
จริง พี่ทอมเป็น
ก็ชอบมาก
เป็นคนที่รู้สึกว่ามี ความเป็นศิลปินเยอะมากๆ แล้วก็เป็นพี่ชายที่ดีมากๆเวลาเก่งออกออกอีเวนต์กับพี่ทอมพี่ทอมจะสอนตลอดเลยว่าแบบเออขึ้นไปบนเวทีต้องทำยังไงแบบต้องเตรียมตัวยังไงอะไรแบบเนี้ยดีมากๆครับฝากฝากพี่ผมด้วยครับ
จริงฝากเพลงของพี่ทอมมี่ด้วยครับ ก็ทางนุนิวแล้วก็ทางพี่ทอมมี่เลยเนาะก็ support เพื่อนๆ
ครับ
ดี เอ็ม ดี Music ของเราได้เต็มที่เลยนะครับ
ทั้งสองคนเลยใช่ใช่
อ่ะเมื่อกี้ถามด้อมไปแล้วเขามีสั่งเตรียมการบ้านกันแล้วว่าเป็นชื่อด้อมแล้วของเรามีหรือยังชื่อด้อม
โอ้โหเออเอาจริงๆตอนนี้ยังยังไม่ได้
ยังไม่มีแบบ Official
ใช่ครับ
เรามีคุยกันบ้างไหม
เออก็ก็มีคุยไหมเคยคุยไหม
ก็มีเรียกเรียกกันบ้างตามที่ทุกคนเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนส่วนมากเก่งเก่งจะเรียกว่าบางทีหลุดคำว่าโอ๋โอ๋อะไรแบบเนี้ยครับ
อะไรนะ
โอ้โ
โอโอ
มาจากไหนอ่ะ
ห แฟนๆจะเรียกด้อมพวกเราว่าด้อมโอโอนะ
โอโอนะ
โอโอนะเพราะมาจากประโยคที่พี่เก่งพูดในเรียลิตี้ครับ
อะไรแบบนี้ครับ
ก็เหมือนแบบเป็นคำติดปากคำ signature เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่คือคู่เรา
ใช่ใช่
นี่คือคู่เรา
ครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเราแบบว่าคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีชื่อด้อมคู่เลย
อ่าก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับอ่าขอขอ
คิดคิดว่าต้องมีแหละ
เออขอขอเวลาปรึกษากันก่อน
ใช่แต่ว่า
อะไรนะครับ
อยากได้แบบไหน
อ่าจริงๆอยากได้อยากได้ที่ที่มันเป็นความหมายหรือสัญลักษณ์ที่มันทุกทุกคนจำได้ง่ายอะครับอะไรแบบขอเวลาคิดก่อน
แล้วก็นึกถึงแล้วก็พูดแล้วก็จะนึกถึงพวกเราแล้วกันและที่สำคัญคือต้องมีความแปลกนิดนึง
อา ใช่อาจจะเป็น
อยากได้ชื่อแปลก
เป็นพวงแล้วนะพูดมาหน่อย
อาจจะเป็นปาท่องโก๋อะไรแบบเนี้ยไข่เจียว
ๆเออ ทำไมอะครับ
หิว
ดูจริงจังกับเรื่องกินไปนะ
อุ๊ยเฟิร์สขึ้น
เออเฟิร์ส
อ้าว First One ขึ้นอีกแล้ว
ฝากเพลงเฟิร์สอีก
ใช่ฝากเพลงของ First One ด้วยครับ
ครับฝากเพลง First One ด้วยครับเป็น โอ เอส ที ของน้องครับ
อ่ะเอาเอาเรื่องคู่เราก่อน
อ๋อโอเคครับ
เรื่องคู่เราก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอโทษครับ
อันนี้ถามทุกคู่เราก็คือตั้งแต่จบเรียลิตี้เนอะเราน่าจะมีกิจกรรมทำด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์เราสองคนเออ
ครับผม โอ
ทุกวันนี้ยังเขินกันอยู่ไหม
้ <chuckles> เอาจริงๆก็เขินครับ
moment ไหนที่เรารู้สึกว่าพี่เขาทำให้เราเขินมากที่สุด
เออเอาจริงๆมันจะเป็นเป็น mood ของความน่ารักมากกว่าครับแบบเราเอ็นดูเขาเราเราเวลาแบบเวลาน้องเวลาน้องน้องเป็นคนที่ชอบแบบกินข้าวหกอะไรแบบเนี้ยเราก็จะคอยแบบ
อันนี้คือ moment น่ารักคือกินข้าว
เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเลอะเทอะอยู่เหมือนกันเวลากินข้าวใช่ครับเราก็จะแบบเออก็ก็บางทีก็เอ็นดูแบบ
<chuckles>
ก็คอยคอยเตือนคอยบอกกันหรือว่า
แต่ว่าเราก็คือเป็น moment ที่ทำให้เราเขิน
แต่ไม่ดุเนาะ
ไม่ดุ
เงี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
เป็น moment ที่ทำให้เราเขินเงี้ยเหรอน้องกินข้าวหก
<laughs>
มันมันมีความกรุ้มกริ่มอยู่ครับ
อ๋อ
มันเป็นความน่ารักมากกว่าเก่งเก่งว่ามันเป็นความ
เดี๋ยวกลับไปจากวันนี้นี่คือกินข้าวหกเรียราดเลยนะ
เดี๋ยวนั้นมันกินข้าวหกเลยทั้งบ้านเป็นเลอะข้าวไปหมดเลย
เป็นเป็นความน่ารักมากกว่าครับเป็นเป็น mood ของความน่ารักเป็นความเป็นความสดใสของเขาแหละครับใช่แล้วก็เออเป็นความที่เราสองคนเป็นคนที่ ที่เข้าใจกันมากๆมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมันมีมวลอะไรสักอย่างที่ที่ดีมากๆครับเป็นเป็นดีดีต่อการการใช้ชีวิตแบบปกติด้วยแล้วก็ในในร่วมของในการทำงานด้วยใช่ครับ
น้ำปิงอ่ะน้ำปิงยังมี moment ไหนที่พี่เก่งทำเราเขินไหมอย่างที่ชมอยู่เมื่อกี้เขิน
ทุกทุกเออเขินเขินเวลาสัมภาษณ์แล้วเขาแบบชมเราอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยได้พูดกันแบบอย่างงี้เนาะแต่ว่าเวลาสัมภาษณ์เราก็จะมีโอกาสได้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบบางทีเราก็ถือโอกาสพูดเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เขินนะครับแต่ว่าพักหลังนี้ที่ทำให้เขินคือเวลาไปออกอิเวนต์จะชอบมีเกมแบบแข่งจ้องตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
มันก็มันไม่ชินอะมันไม่มันไม่ชินมันยากมากเพราะว่าไม่รู้อะคือเขาก็ยังทำให้เราเขินอยู่เวลามอง
ครับ
สายตาเขามันเป็นยังไงสายตาคู่นี้มันเป็นยังไง
ตาแบบ เขาเป็นคนสายตาแบบงานสายตาเขามันแบบรุนแรงอะซึ่งแบบเราเราต้านไม่ค่อยไหวเท่าไรเราจะแบบส่วนมากเราจะเป็นฝ่ายกะพริบตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรารู้ใช่ไหมว่าคืออันนี้คือจุดอ่อนของเขาพี่เก่งเรารู้ใช่ไหมว่าเขาแพ้สายตาเรา
เอ่อ จริงๆผมผมก็เริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าพอผมรู้ว่าสายตาผมมันมันเป็นอาเอ่ออาวุธแบบทำให้เขาเขินได้แต่แต่เวลาผมมองผมก็เขินอยู่เหมือนกันก็คือคือมันไม่ค่อยชินเท่าไรคือปกติเราก็คุยกับน้องก็จ้องตากันปกติแบบนี้ใช่ไหมครับแต่
<laughs>
ไม่ปกติค่ะ
เวลา อ้าวเหรอ
<laughs>
ไม่เวลาคุยเวลาคุยเราก็จ้องตากันปกติอามองตากันเพราะว่าเวลาเราคุยก็ต้องมองตาผู้ฟังเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยแต่พอเป็นเกมแล้วแบบมันมันอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ทำให้แบบเกิด
อ่ามองตากันอยู่
บางทีมันมีเพลงมา บิลด์ แล้ว
อ่าอย่างเช่นตอนนี้เป็นต้น
<laughs> ก็ด้วยครับแต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าอีกหลังๆคือพอเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นแบบความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาเราก็เริ่มแบบเหมือนสบายใจกับต่อกันมากขึ้นอย่างน้ำปิงเองเวลาสบายใจกับใครเราก็จะรู้สึกว่าแบบเราจะติด skinship แบบเขามากอะไรเงี้ยอย่างพี่เก่งเราก็รู้สึกว่าสบายใจคือบางทีมันก็ทำให้เราเขินแต่หลังๆไม่ค่อยเขินแล้วคือเรารู้สึกว่าเราแค่ขอให้เอาเอาตัวไปแบบติดเขาแบบนิดหน่อยแบบเอามือไปแตะนิดหน่อยคือสบายใจแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าพี่ก็น่าจะสบายใจขึ้นหรือเปล่านะไม่รู้เพราะว่าหลังๆก็ดูชิน
สบายใจครับ
ดูชินขึ้นเนาะ
ถ้าเกิดว่าใครๆเห็นเราแตะตัวกันนี่ก็คือเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจคือของน้ำปิงก่อนเลยเพราะว่าน้ำปิงต้องหาที่พักพิงหาที่เกาะ
เขาง่วงอะ
<laughs> ซึ่งก็นั่นแหละครับเป็นมวลความน่ารักที่ก็รู้สึกว่าโอเคมันแบบ
น่ารักๆๆ
เราได้ชวนเขาไปเที่ยวบ้านกันหรือยังทั้งสองฝ่าย
อ่าไปไม่ถึงครับไปพะเยาแต่ไม่ถึงบ้านเก่ง
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นไปรับปริญญาครับใช่เป็นงานรับ
ใช่
ไม่หลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นล่ะเราเราจะมีทริปไปด้วยกันอีกไหมไปแบบว่าเยี่ยมบ้านของแต่ละคน
ปริญญา อ่าก็คิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็อยากไปแม่ฮ่องสอนเหมือนกัน ใช่
ผมก็อยากให้พี่เก่งไปแม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะครับแบบว่าถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปแหละแต่ว่าเราก็เพิ่งปล่อย vlog พะเยาไปเนาะซึ่งก็
ใช่
ก็เลยบอกแฟนๆว่าถ้าอยากเห็นน้ำปิงกับพี่เก่งไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ฝาก
ครับ
support แล้วก็ดู vlog พะเยาเยอะๆเลยนะครับ
ครับผม
เอ่อคอมเมนต์แล้วก็แท็กพี่ออปชั่นเลยนะครับว่าอยากเห็นเก่งน้ำปิงไปแม่ฮ่องสอน <laughs> ใช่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 
ใช่ <laughs> อ้าว เหรอ
เพราะว่าช่วงหลังคือเราค่อนข้างมีงานเยอะแล้วก็เราเตรียมตัวกับโปรเจกต์ใหม่ๆแบบค่อนข้างเยอะยังไม่มีเวลาไปแบบว่าว่างยาวๆไปพักผ่อนกันเท่าไหร่เลยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือต้องหาโอกาสให้มันแบบเป็นงานไปด้วยนิดนึงแล้วก็ไปเที่ยวด้วยนิดนึงซึ่งก็ฝากทุกคนนะครับแบบว่าส่งกำลังใจให้พวกเราสองคนได้ไปแม่ฮ่องสอนในสักวันหนึ่งครับแต่ว่าถ้าไปหน้าหนาวก็จะสนุกแต่ว่าช่วงนี้ยังหน้าฝนก็ก็ก็หนาวดีแต่ว่าถ้าไปหน้าหนาวจะฟินมากก็รอดูนะครับว่าหน้าหนาวนี้เราจะได้ไปไหม
ดีเลย
อ่ะฝากพวกเราหน่อยดีกว่าค่ะแล้วก็ฝากผลงานด้วย
ครับผม ก็ฝากเก่งน้ำปิงด้วยนะครับ รับรองว่าเร็ว ๆ นี้น่าจะมีพรอเจกต์ให้ทุกคนได้ติดตามครับ รับรองว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับผม
ซึ่งก็นั่นแหละครับอยากให้ทุกๆคนติดตามนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อพวกเราสองคนนะก็แน่นอนว่าเราก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าโปรเจกต์อย่างเช่นซีรีส์คู่ของพวกเราเนี่ยที่เราพวกเราเป็นตัวหลักเนี่ยจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าเราก็บอกได้เลยว่าอยากให้ทุกคนรอคอยจริงๆเพราะมันแบบน่าจะทำให้ทุกคนแบบว้าวไปกับสิ่งนี้เหมือนกัน
ถ้าเราเข้าไปเราแบบว่ามี process ของการทำแล้วใช่ไหมสำหรับคู่เรา
อ่า เริ่มแล้วครับ เริ่ม
เริ่มแล้วครับเริ่ม
แต่ว่ายังพูดอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ยังพูดอะไรไม่ได้เลยเป็นเป็นเป็น
ยังขออุบไว้ก่อน ยังไม่ยังไม่ลงรายละเอียดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยากให้พวกเรา
กัน
spoil ได้ให้ไปไซโคพี่ออฟ
ใช่ ไปไซโคพี่ออฟเลยครับ ให้มี Vlog แม่ฮ่องสอน แล้วก็สปอยล์ได้
ใช่ใช่ให้มันเป็น step step ไปเนาะเดี๋ยวพวกเราจะดำเนินการขั้นต่อไปให้เองครับแต่ว่าต้องอาศัยแรงใจของพี่ๆแฟนๆทางบ้านแล้วก็
<laughs> ครับผม
พี่ๆสื่อทุกช่องทางนะครับช่วยกันนะครับ <laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ
แป๊บนึงนะ ขอกล้องนี้หนึ่ง